มาในช่วงสนทนาพิราบขับข้าวของเราในช่วงนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามกันในประเด็นของการเดินวิ่งการกุศล
ค่ะ
โอ เค ยู Run for All สองพันยี่สิบห้า เราจะวิ่งไปด้วยกันค่ะ จะมีกิจกรรมการวิ่งกี่รูปแบบแล้วก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มพิการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้พันผือบางนะคะท่านแรกที่จะมาให้ข้อมูลกับเราค่ะท่านรุดดี
ค่ะ
อับดุลราฮิมนายอำเภอหนองจิกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะ คุณมูฮัมมัดฮาซัน มะเซ็ง ผู้จัดการศูนย์เรียนรู้รวมเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ต้อนรับทางช่องท่านเข้าสู่รายการด้วยนะคะสวัสดีค่
ครับ ครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเปลี่ยนโหมดภาษากันก่อน
ใช่เป็นเป็นภาษากลางเพื่อจะร่วมพูดคุยกันนะคะ
อ่า
ในครั้งนี้กับการเดินวิ่งการกุศล
ค่ะ
โอ เค ยู Run for All สองพันยี่สิบห้า
อยู่
นั่นเอง ก่อนที่จะคุยกับท่านนายอำเภอเดี๋ยวถามพี่ซันก่อนแล้วกันว่า อย่างศูนย์เรียนรู้ร่วมเพื่อการพัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรามีบทบาทภารกิจหรือว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ครับถ้าพูดถึงความเป็นมาของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็คือเกิดขึ้นจากต้องบอกว่าเป็นความฝัน
อืม
ค่ะ
ของน้องๆคนพิการในพื้นที่สามสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับที่เราต้องการอยากจะมีบ้านนะครับเราอยากจะมีพื้นที่นะครับเพื่อที่จะยกระดับนะครับความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับ
อืม
กลุ่มผู้พิการนะครับและก็ที่สำคัญนะอยากจะสร้างความร่วมมือนะระหว่างระหว่างคนพิการและก็กับคนทั่วไปนะครับสร้างความเข้าใจและก็การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อย่างที่พี่ซันบอกเมื่อสักครู่ว่าเราอยากมีบ้านเราอยากมีที่อยู่อาศัย
ใช่
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
คือปัจจุบันนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากทางวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกนะครับที่ได้อนุเคราะห์พื้นที่ทำให้เรามีสำนักงานนะครับในการดำเนินงาน
อืม
ในปีที่ผ่านมานะครับทีนี้ พอเราอยู่สักพักนะครับมันในเรื่องของบุคลากรเพิ่มและก็แนวคิดที่เราจะมีอาชีพเพิ่มขึ้นนะครับก็เราต้องต้องหาพื้นที่ในการจะดำเนินงานตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
ครับผมทีนี้พอเรามีความฝันมีแนวคิดแล้วนะครับเราก็เลยเดินสายนะครับไป นำเสนอแนวคิดนะครับว่าเราต้องการ ทำสิ่งนี้นะครับบวกกับผู้ใหญ่ที่เราเข้าไปหานะครับ
ค่ะ
อืม
ทุกคนทุกท่านก็ก็ได้เห็นดีได้เห็นชอบแล้วก็ช่วยผลักดันสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการอิสลามเองนะครับหรือว่าท่าน ผู้ว่าเองนะครับหรือว่าอีกหลายๆหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะของในอำเภอก็รับ สารตรงนี้นะครับเพื่อผลักดันน้องๆให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับในพื้นที่ครับผม
อื ม
นั่นก็เป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์ด้วยเหมือนกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งที่มาเหมือนกันค่ะณท่านนายอำเภอค่ะ ที่มาของการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้ค่ะ โอ เค ยู Run for All สองพันยี่สิบห้า เนี่ย แนวคิดในการจัดกิจกรรมของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับแนวคิดก็คือเราต้องการที่จะหารายได้นะครับ เพื่อ เสริมในเรื่องของความฝันของน้องที่เขาอยากมีศูนย์เป็นของตัวเองเหมือนที่น้องซันก็บอกเมื่อกี้นะครับว่าตอนนี้เขาใช้
ค่ะ
พื้นที่ของวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาที่หนองจิกนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นสถานที่ค่อนข้างจะคับแคบนะครับซึ่งตอนหลังนี้สมาชิกของศูนย์คนพิการก็เริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็ต้องมากขึ้น
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยได้มีการหารือกับทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชน กรรมการที่ทางน้องซันบอกกรรมการอิสลาม ประจำจังหวัดปัตตานี ส่วนราชการเกิดทั้งหมดแล้วก็โดยภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ประธานมูลนิธิคือพี่พาราดอนพลอากาศตรีพาราดอนนะครับซึ่งเป็นผู้พิการคนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยใช้ของในส่วนของกองทัพอากาศก็คือชกเก้าซึ่งอยู่ที่สนามบินบ่อทองเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหลักที่มาช่วยเหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เราก็เลยได้พื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ในพื้นที่ของหมู่เจ็ด
อืม
ตำบลบ่อทองนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ได้พื้นที่แล้วนะครับก็ส่วนหนึ่งก็คือตอนนี้ที่ทำเนี่ยก็การใช้เงินของมูลนิธิบางส่วนในการถมที่ คือไปขอขอยืมเงินของมูลนิธิไปก่อน
ค่ะ
ทีนี้เราก็เลยต้องหาเงินตัวนี้มามามา
อืม
ทดแทนเขาตรงนั้น
คืนให้ใช่ครับเพราะมีการปรับพื้นที่ เพื่อให้มันได้นะครับสองก็คือเรื่องของอาคารต่างๆ
อืม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของภาคเอกชนจะตามมาด้วย
ค่ะ
อืม
ผมในฐานะนายอำเภอเจ้าของพื้นที่ก็ ที่ทำได้นะตอนนี้ก็คือ จัดงานวิ่งการกุศล
อืม
ก็คือเน้นการขายเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยครับเน้นขายเสื้อก็รายได้หักทั้งหมดถ้าจะหักค่าใช้จ่ายก็จะให้ทางทางทางของศูนย์ผู้พิการทั้งหมดนะครับเพื่อจะเติมเต็มในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่านี่คือคือหลักการเบื้องต้นที่จะช่วยซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำเนินการดำเนินการไป ไปเยอะแล้วครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะมีงานวันที่ยี่สิบหกเนี่ยครับ
อืมใกล้
ค่ะ
อืมอ่าใกล้จะถึงวันที่นี้ครับ
จะถึงแล้ว
อืมก็เลยเป็นที่มาของการจัดงานเดินวิ่งการกุศลในครั้งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะได้สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ในการมีส่วนร่วมครับถูกต้องครับ
ใช่